สวัสดีพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์ทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับวันนี้เป็นวันพฤหัสที่ สามสิบ เดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า เรามีโอกาสที่จะมาเริ่มต้นในเช้าวันนี้ด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ วันนี้ใช้พระคำของพระเจ้าในกิจการบทที่ สี่ ข้อ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ในหัวข้อที่บอกว่าเชื่อฟังพระเจ้านะคะ เรามาดูพระคำของพระเจ้าด้วยกันค่ะ ในกิจการบทที่ สี่ ข้อ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ ได้กล่าวไว้ดังนี้นะคะ ฝ่ายเปโตรกับยอห์นตอบเขาว่า จำเพาะพระพักตร์พระเจ้า ข้าพเจ้าควรจะเชื่อฟังท่าน หรือควรจะเชื่อฟังพระเจ้า ขอท่านทั้งหลายพิจารณาดู ซึ่งข้าพเจ้าจะไม่พูดตามที่เห็นและได้ยินนั้นก็ไม่ได้ พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ เป็น เอ่อ เรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากที่พวกสาวกของพระเยซูคริสต์ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วนะคะ และพวกเขาก็มีใจกล้าหาญที่จะประกาศข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอด และในวันนี้เองนะคะ เมื่อเปโตรกับยอห์นนั้นได้ประกาศถึงความจริงเรื่องของพระเยซูคริสต์ในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยา พระผู้ช่วยให้รอด และ เอ่อ ท่านได้ทำการอัศจรรย์นั่นก็คือรักษาคนเหล่านั้นที่เจ็บป่วยให้หายนะคะ ก็มีหลายคนที่เมื่อเขาเห็นสิ่งที่เปโตรและยอห์นทำเนี่ยก็อัศจรรย์ใจ และในขณะเดียวกันก็มีอีกคน คนกลุ่มหนึ่งนะคะที่ไม่พอใจ แล้วก็ ต้องการที่จะปองร้าย เปโตรกับยอห์นนะคะ นั่นก็คือพวกผู้นำศาสนาและพวกทหารที่เป็น อ่า นายร้อยต่างๆ นายทหารต่างๆนะคะ พวกเขาเองก็ไม่พอใจด้วย ก็คือปรารถนาหรือว่ามีความต้องการที่จะ ทำลายชีวิตของเขานะคะ แต่ว่าเมื่อเราดูพระคัมภีร์เนี่ยเราก็จะเห็นว่าก่อนที่เขาจะทำบางอย่างเนี่ยเขาเรียกมาตักเตือนนะคะ บอกว่าอย่าให้อย่าพูดเรื่องของพระเยซูคริสต์ อย่าประกาศเรื่องของพระเยซูคริสต์อีก แล้วพวกเขาจะไม่เอาความจะไม่ลงโทษนะคะ สุดท้ายแล้วสิ่งที่เปโตรกับยอห์นตอบไปนั้นก็คือบอกว่าต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าเนี่ยเขาควรที่จะเชื่อฟังคนเหล่านี้ที่กำลังมาขู่เขาหรือว่าเขาควรที่จะเชื่อฟังพระเจ้านะคะ ขอให้พวกเขาที่จะพิจารณาดูว่าเขาควรที่จะเชื่อฟังผู้ใดมากกว่า และข้อที่ ยี่สิบ ก็บอกว่าท่านจะไม่พูดสิ่งที่ท่านเห็นและได้ยินนั้นไม่ได้นะคะ ท่านกำลังจะบอกว่าข่าวประเสริฐเรื่องของพระเยซูคริสต์ที่เขาได้ประกาศไปมันคือความจริง และเขาจะหยุดพูดสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ หลายครั้งเราอาจจะเจอสถานการณ์อย่างเดียวกันกับเปโตรแล้วก็ยอห์นนะคะ นั่นก็คือ เราอาจจะถูก บังคับหรือว่าอาจจะถูกกดดันให้เราทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องที่เรารู้ว่าพระเจ้าไม่พอพระทัยไม่ใช่น้ำพระทัยพระเจ้านะคะ หลายครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะยืนหยัดโดยการปฏิเสธสิ่งที่ ถูกชักนำแต่ น่ากลัวมากก็คือหลายครั้งเราอาจจะล้มลงในการที่จะเชื่อฟังสิ่งเหล่านั้นได้นะคะ หรือแม้แต่บางครั้งสิ่งที่กำลังชักนำเราหรือเอ่อนำใจเราไม่ให้เชื่อฟังพระเจ้านั้น อาจจะไม่ใช่โดยบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่อาจจะเกิดขึ้นจากความปรารถนาของจิตใจของเราเองนะคะ หลายครั้งเนี่ยความต้องการบางอย่างของเราทำให้เราปฏิเสธเสียงของพระเจ้า ปฏิเสธเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ปฏิเสธความจริง ความถูกต้อง หลายครั้งเนี่ยเรา ให้สิ่งที่ถูกใจมาก่อนสิ่งที่ถูกต้อง เราให้สิ่งที่ถูกใจเรามาก่อนสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าในสังคมปัจจุบันนั้นมีหลายสิ่งที่ล่อลวงเรา มีอำนาจหลายอย่างที่อยู่เหนือเรา ในขณะเดียวกัน จิตใจของเราก็เป็นตัวล่ออย่างดีเลยนะคะ ที่จะทำให้เราไม่เชื่อฟังพระเจ้าได้ ฉะนั้นเราต้องหมั่นที่จะตรวจเช็คสภาพจิตใจและจิตวิญญาณของเราเสมอนะคะ ว่าตอนนี้เราเป็นยังไงบ้าง เรากำลังมีความอ่อนแออะไรในชีวิต อะไรที่กำลังผิดพลาดหรือว่ามันล้มเหลว อะไรที่มันเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นในด้านของจิตวิญญาณของเรา เรากำลังเป็นอย่างไรนะคะ เราควรที่จะพิจารณาดูตัวเองเสมอนะคะ เรารู้สึกอย่างไรเมื่อเวลาที่เราได้ฟังพระคำของพระเจ้า แล้วบางอย่างมันเหมือนพระคำของพระเจ้าเหมือนกำลังตอกย้ำว่าเราเนี่ยกำลังทำในสิ่งที่ไม่ถูกหรือคิดในสิ่งที่ไม่ถูก เรารู้สึกอย่างไรเมื่อพระเจ้าเปิดเผยแบบนี้นะคะ คนที่ชอบธรรมคือคนที่เมื่อได้ได้ยินได้ฟังแล้วกลับใจหรือว่ามีการตอบสนองในทางที่ บวก นั่นคือคนเหล่านั้นที่ มีพระพระเจ้าแล้วก็มีพระวิญญาณบริสุทธิ์และมีจิตใจที่ชอบธรรม นั่นก็คือเมื่อเขาได้ยินคำตักเตือน เขาจะเชื่อฟัง มันยากนะคะ เพราะหลายครั้งเราจะไม่อยากยอมรับในสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผย หรือแม้แต่ในสิ่งที่ หลายคนอาจจะมาเป็นกระจกสะท้อนให้กับเรา บางครั้งมันยากในการที่จะยอมรับ และยอมที่จะปรับปรุงแก้ไข แต่ว่าเมื่อเมื่อเราเชื่อฟังพระเจ้านะคะ เราจะได้รับพระพรแน่นอน พระเจ้าจะพัฒนาสิ่งนั้นที่กำลังบกพร่องที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา หากวันนี้เราขาดสันติสุข เพราะบางอย่างที่มันเกิดขึ้นภายในจิตใจที่มันผิดปกติ หากวันนี้เรารู้ว่าสิ่งที่ขาดไปเป็นเหตุเพราะเราไม่เชื่อฟังในเรื่องนี้เรื่องนี้ หรือเพราะว่าเรากำลังห่างเหินจากพระเจ้าแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เสาะแสวงหาพระเจ้า เอ๊ะ ทำไมเรามีสิ่งเหล่านี้เพิ่มขึ้น เรามีเงินทองที่เพิ่มขึ้น กิจการของเราที่รุ่งเรืองขึ้น หรือว่าเรามีเพื่อนที่มากขึ้น แต่ทำไมเราไม่มีสันติสุขในพระเจ้า เราต้องกลับมาพิจารณาว่าสาเหตุที่สันติสุขนั้นหายไปเพราะอะไร พระเจ้าจะเป็นผู้เปิดเผยเพื่อให้เราหันกลับมาและเราจะได้รับสันติสุขแท้ที่มาจากพระเจ้านะคะ หรือว่าทำไมเรารู้สึกว่าช่วงนี้เราไม่อยากไปโบสถ์ เราไม่อยากไปเข้ากลุ่มเซลล์ เราไม่อยากที่จะไปเข้ากลุ่มต่างๆ ทั้งสตรีบุรุษอะไรเกิดขึ้น หรือแม้แต่คืนวันศุกร์เราก็ไม่อยากไปอธิษฐานกับพระเจ้า หากมีบางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับจิตใจของเรานะคะ มันมีสาเหตุแน่นอน มันมีเหตุผลของความสถานการณ์เหล่านั้น หรือว่าปัญหานั้นที่เกิดขึ้น สิ่งสำคัญก็คือต้องหันกลับมาใคร่ครวญกับพระเจ้าว่าเราเป็นอย่างไร พิจารณาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันมีสิ่งใดที่มันขัดขัดข้องไป หรือว่าสิ่งใดที่เรากำลังล้มเหลวอยู่ พระเจ้าจะทรงเปิดเผยและพระองค์จะช่วยเรานะคะ พระองค์จะช่วยเราให้เรามีสันติสุข ให้เรามีหัวใจที่เสาะแสวงหาพระองค์ และเราจะมีความชื่นบานทุกครั้งที่เราได้มาพบกับพระองค์ ไม่ว่าจะเป็นการอ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวประจำวันของเรา เราจะมีสันติสุข มีความชื่นบาน เมื่อเราได้พบกับพระองค์ หรือเรามาในกลุ่มต่างๆ เราจะมีสันติสุขและความชื่นชมยินดี ความชื่นบานก็ต่อเมื่อเราพบกับพระองค์มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะ ก็เป็นพยานถึงคำแบ่งปันบอกว่าหลายครั้งเนี่ยเราอ่านพระคัมภีร์นะ เรามาโบสถ์นะ แต่ว่าเราไม่ได้พบกับพระเจ้า เป็นภาพเหมือนกับที่เราเนี่ยไปหาพี่น้องของเราที่บ้านของเขา แต่เราไม่พบเจ้าของบ้าน เราไม่สามารถบอกว่าฉันมาบ้านเธอ ฉันมาหาเธอแล้วนะ ได้ เพราะเราไม่ได้พบเขา เป็นภาพเดียวกันเรามานมัสการวันอาทิตย์ หรือว่าเรามากลุ่มต่างๆ เราเข้ากลุ่มต่างๆ หรือเราอ่านพระคัมภีร์เฝ้าเดี่ยวก็ตามนะคะ ถ้าเราไม่ได้พบพระเจ้าผู้ทรงเป็นเจ้าของ เจ้าของบ้าน เจ้าของของเอ่อพระคำของพระเจ้า ถ้าเราไม่พบพระองค์นั้นก็สูญเปล่า เหมือนเราไปไปบ้านเพื่อนเราแล้วเราไม่ได้เจอเขา เราไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ในการพูดคุยสื่อสาร เป็นภาพแบบนั้นเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นคำพยานถึงคำแบ่งปันที่อาจารย์ท่านหนึ่งได้ได้เป็นพยานให้นะคะ ก็หวนกลับมาคิดถึงตัวของข้าพเจ้าเอง หลายครั้งเราก็เป็นแบบนั้นจริงๆนะคะ หลายครั้งข้าพเจ้าก็เป็นแบบนั้นจริงๆ และพี่น้อง ก็อาจจะเป็นแบบนั้นได้ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือขอพระเจ้า ขอพระเจ้าให้เราพบกับพระองค์ทุกๆครั้ง ทุกๆวัน ทุกๆช่วงเวลาที่เรามาหาพระองค์ ขอพระเจ้าเมตตาเรานะคะ ถ้าเราพบกับพระองค์ เราจะมีปฏิสัมพันธ์ ที่ใกล้ชิดสนิทกับพระองค์ เราจะได้รับการสื่อสารการพูดคุยระหว่างเรากับพระเจ้า นั่นแหละสิ่งนั้นแหละจะทำให้เรามีกำลังในการดำเนินชีวิต มีสันติสุขในการดำเนินชีวิตนะคะ หากวันนี้เราอ่านพระคัมภีร์แล้วเราอ่านจบ เราอ่านเพื่อให้มันจบ มันก็จะไร้ความหมาย เพราะเราไม่ได้พบพระเจ้าผ่านพระคัมภีร์ที่เราอ่าน เรามากลุ่มเซลล์เรามา โบสถ์แต่ถ้าเราไม่ได้พบพระเจ้า การมานมัสการของเราในวันนั้น ก็ไร้ความหมาย ฉะนั้นทุกๆวันให้เราจดจ่อที่พระเจ้า ทุกๆครั้งที่เรามาให้เราจดจ่อที่พระเจ้า และบอกกับพระเจ้า พูดคุยกับพระเจ้า พระเจ้าลูกอยู่ที่นี่ พระองค์ เชิญพระองค์ตรัสเถอะ ลูกจะฟังสิ่งที่พระองค์จะพูดคุย ให้เราที่จะมีปฏิสัมพันธ์แบบนี้ เปิดใจแบบนี้ เตรียมใจของเราแบบนี้ทุกครั้งที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้านะคะ และเชื่อว่าเราจะได้พบกับพระองค์ในทุกๆวัน และเราจะได้รับ สันติสุข ได้รับถ้อยคำของพระเจ้า ซึ่งเป็นถ้อยคำแห่งความจริง เพื่อเราจะเชื่อฟังพระองค์นะคะ เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ สาธุการแด่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ที่หนุนใจแล้วก็ให้กำลังกับเราทั้งหลาย ที่เราจะเชื่อฟังพระเจ้า อาจมีหลายสิ่งที่ล่อลวงเรา ไม่ว่าจะเป็นจิตใจของเราเองที่อาจจะล่อลวงตัวเราให้เรานั้นไม่เชื่อฟังพระองค์ หรืออาจจะมีสิ่งที่อยู่เหนือเรา ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือสิ่งใดๆที่เรารักปรารถนา สิ่งเหล่านั้นอาจจะทำให้เราไม่เชื่อฟังพระองค์ วันนี้ขอพระเจ้าเมตตาและปกป้องจิตใจของเราที่เราจะเชื่อฟังพระองค์ ไม่ให้สิ่งอื่นทำลายความสัมพันธ์ระหว่างเรากับพระเจ้า ขอพระเจ้าเปิดเผยพระองค์ทุกครั้งที่เราเข้าเฝ้าพระองค์ ขอให้จิตใจของเราทั้งหลายจะจดจ่อที่พระองค์จริงๆทุกครั้งที่เราเข้าเฝ้าพระองค์ เพื่อเราจะพบพระองค์เสมอ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรเราตลอดในวันนี้ ไม่ว่าจะทำสิ่งใดจะมีพระหัตถ์ของพระเจ้าจับมือเราและนำเราไป ขอพระเจ้าทรงโปรดนำและอวยพระพร อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ